โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม Minecraft กันอย่างเช่นเคยนั่นเองซึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Robinson Crusoe นั่นเองครับซึ่ง Robinson Crusoe นั้นเป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่แต่งโดย Daniel Defoe นะครับก็ ใน map นี้ก็จะมีภารกิจให้เราทำอย่างมากมายเลยแต่ว่าผมขี้เกียจทำตามภารกิจอ่ะ คือเอาเป็นว่าผมจะทำตามนี่ละกัน achievement ผมจะไล่เก็บ achievement ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบละกันนะครับ ก็1 part ก็ยังต่ำสักวัน2 achievement ละกันโอเค ตอนนี้ผมก็ได้1 achievement แล้วนี่อันนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็ map นี้มีความน่าสนใจตรงไหนมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็น map เกาะร้างในที่มีต้นไม้สูงซึ่งผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะสำหรับการผจญภัยหลายๆคนคงชอบการผจญภัยมากๆเลยแล้วก็เป็น map เกาะร้างซึ่งยอดนิยมอยู่แล้วครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะครับก็อันนี้จะเป็นกล่องให้เราเก็บซึ่งผมก็อันนี้คือการเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะครับผมก็ยังไม่รู้อะไรมาก รู้แค่ว่าเราคือกะลาสีเรือที่ เรือแตกเห็นไหมตรงนั้นจะมีเรือที่โดนไฟเผาอยู่ เลยทำให้มาติดเกาะตรงนี้พร้อมกับผู้คนลูกเรือใช่หรือเปล่าพวกนี้ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเขาสามารถแลกของได้หรือเปล่าไอ้มีเนื้อไก่ด้วย ก็ดูกันแบบสนุกสนุกครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับสำหรับ map แบบนี้อะไรเนี่ยซันโดกันมีดาบด้วย iron ingot ก็จริงๆ map นี้เขามีภารกิจให้เราทำเยอะนะแต่ว่าผมไม่อยากไปทำตามภารกิจเขาว่าเพราะมันยุ่งยากมากๆแล้วมันก็ อะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะแล้วก็มันต้องมานั่งจำต้องมานั่งอะไรอีกเอาเป็นว่า achievement นั่นแหละดีสุดละนี้อะไรเนี่ย Splash Potion of Healing โอเค ก็แลกของใช่ไหม เดี๋ยวผมไปดูในเรือก่อนว่ามันมีพวก กล่องสมบัติที่แตกหรือเปล่าที่แบบอะไรอ่ะจมลงไปพร้อมกับเรือ นี่ครับก็เป็นแบบที่สวยงามแบบหนึ่งเลยนะตรงนั้นก็เหมือนจะมีต้นมะพร้าวด้วย นี่สวยมากเลยผมชอบมากเลย เดี๋ยวมันจะมีอะไรไหมเนี่ยข้างในเนี้ย ไม่น่าจะมีนี่ไงเจอแล้วเจอกล่องแล้ว นี่เป็น gold nugget นะครับเอาไปแลกไอ้พวกนั้นได้อะของที่เราเจอเมื่อกี้ แล้วมีอะไรอีกป่าวะเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ผมก็เล่นใน map 1.8.0 นะครับแล้วก็มี shader pack ด้วย สำหรับ resource pack นี่ผมไม่ได้ใช้ resource pack อะไรนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกล่องเป็น iron ingot egg แล้วก็โบเราจะเก็บไข่ไว้ทำเค้กกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดหรือยัง อันนี้คือเรามาเล่นไปพร้อมๆกันทีเดียวเลย อันนี้อะไรเนี่ยกล่องไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างบ้านก่อนอย่างน้อยวันนี้ผมก็ต้องมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ก่อนละกัน จะได้ ป้องกันภัยอันตรายที่เป็นเนื้อซอมบี้แล้วก็ขนมปัง เดี๋ยว ออกซิเจนจะหมด โอเค รู้สึกว่าหมดหรือยังนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะมันค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรเลยในน้ำเนี่ย แล้วผมก็ต้องคอยขึ้นมาเอาออกซิเจนเรื่อยๆด้วย ชึบ มีอะไรหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะหมดแค่นี้มั้ง กล่องที่เราสามารถเก็บได้ก็เก็บไปหมดละ โอเค ก็ตามที่แมปเขาให้ข้อมูลไว้นะครับ ข้างในนี้มันก็จะมีพวกNPC พวกนี้พวก Villager อยู่ข้างในด้วย เป็นตัวละครที่เขากำหนดไว้ในเรื่อง นิยายโรบินสันครูโซก็ หลายๆคนอาจจะเคยได้ดูผ่านทางภาพยนตร์มาแล้วครับ ก็ผมก็เคยได้ดูนะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดของ โรบินสันครูโซ ในเกาะแห่งหนึ่งเกาะร้างแห่งหนึ่งใกล้ๆกับประเทศเวเนซุเอลานี้ผมก็ไปอ่านข้อมูลมานะครับ ซึ่ง เขาก็ได้เจอกับชนพื้นเมืองคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Friday เป็นคนผิวดำแล้วก็เป็นเพื่อนเขา แล้วก็เป็นหนึ่งในหมู่บ้านนั่นแหละ คนในหมู่บ้านท้องถิ่นนะชน ท้องถิ่น แล้วก็มีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ชาวท้องถิ่นเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นอีกฝ่ายที่ไม่รักสงบเท่าไหร่นักก็ต่อสู้กันระหว่างสองเผ่าแล้วก็กินกันเองนั่นแหละ ก็ค่อนข้าง น่ากลัวแต่ก็สนุกดีนะครับ เป็นการเอาชีวิตรอด เขาก็สร้างบ้านบนต้นไม้อย่างเท่เลย ผมก็เคยใฝ่ฝันว่าอยากมีบ้านบนต้นไม้สวยๆเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันก็มืดมากแล้ว เดี๋ยว หาที่นั่นก่อน ที่พักอาศัยก่อน นี่ตีนี่บูท แล้วก็ได้ achievement อีกเพิ่มอีกอันหนึ่งเป็น getting wood หรือว่าได้รับต้นไม้นั่นเอง ได้รับไม้ ผมว่าวันแรกเราคงจะ <laughs> ต้องอยู่อย่างมืดๆอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่าผมก็คงไม่มีขนแกะมาทำเตียงหรอก กว่าจะหาแกะได้นี่ก็น่าจะนานเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็มีพวก ไอ้นี่มีเมล็ดโคโค่ด้วย แต่จริงเขาจะให้เป็น ลูกมะพร้าวก็ได้นะ แต่ทำไมตะกี้มันมืดจังวะ ผมก็อึ้งไปสักพักหนึ่งเหมือนกันแหละ โอเค มันจะครบหมดละ ปึ๊บ โหแล้วซอมบี้จะเกิดไหมเนี่ย เขาให้เราเล่นในโหมด easy นะครับ ตอนนี้ผมเล่นในโหมดแล้ววะ peaceful โหแต่มอนมันก็ไม่เกิดอีกทั้งนั้นอะเอาเป็น easy แล้วกัน แล้วถ้ามอนเกิดไอ้พวกนี้จะตายไหมเนี่ย ผมกลัวมากเลยเนี่ย เอาเป็นว่าอันดับแรกคือ นี่ก่อนเลยละกันทำทอสให้หมดเลย ซอมบี้จะได้ไม่เกิดมาตีพวกวิลเลเจอร์ของเรา ปึ๊บ โหตานั่นตาแดงๆมานู่นละ เดี๋ยวออกไป มันมีดาบให้เราปะวะ ไม่มีนี่หว่า ผมต้องทำเองสินะ ทำไมไม่สนใจผมเลยวะเฮ้ยมันจะตี villager ปะเนี่ยอ่ะ ตรงนั้นมี creeper ด้วยเดี๋ยวนะปักให้หมดก่อน มันจะได้มีตัวอะไรมาเกิด เฮ้ยโอ้โห พี่เล่นมาเป็นสิ่งนี้แล้วผมจะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวอาศัยจังหวะนี้แหละ craft ก่อน เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าไปตี villager เดี๋ยวนะ โอ้โหมี skeleton เกิดด้วยเดี๋ยวผมไม่น่าสร้างเป็นโหมด peaceful ไอ easy เลยว่ะมันไม่พร้อมจริงๆตอนเนี้ย ผมไม่พร้อมสำหรับตอนนี้จริงๆเดี๋ยว นี่ไงมาแล้วมาเว้ยมาดิ ให้มันรู้สักบ้าง เฮ้ย villager เราโดนไล่ยิงเดี๋ยวอย่าพึ่งไอ้หนู โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆขอปักไฟทั่วก่อน เดี๋ยว monster มันเกิดนะยังอยู่ครบหรือเปล่าเนี่ยเหมือนว่าจะหายไปตัวนึงแล้วผมดูไม่ผิดเนี่ย ตอนแรกก็มี5ตัวหรือเปล่าวะ แต่ถ้าได้เตียงนอนมาปัญหาพวกนี้จะหมดไปในทันใด โอเคผมก็ปักน่าจะโอเคละตอนนี้ โอ้โหแล้วมันเกิดโคตรเยอะอะ คืออันดับแรกเลยนะ คิดก่อนมีดาบแล้วเอ้ยจะไปไหนอะ ผมว่าต้องกั้นอาณาเขตก่อนวะ ไม่ไหว ถ้าไม่กั้นอาณาเขตเดี๋ยวจะซวยได้แต่มันก็มาทางน้ำไม่อยู่ดีนี่หว่าแต่ว่า เราก็อาจจะกันไม่ให้วิลเลเจอร์เราออกไปนอกลู่นอกทางได้นะ นี่ประมาณนี้เฮ้ยแต่มันก็กระโดดได้ต้อง2ชั้นนี่หว่า ผมรู้สึกว่าผมจะ วางสเปซสปะโคตรๆเลยเนี่ย มันจะมาได้ปะวะ โอ้มันขึ้นมาได้ถ้าชั้นเดียวนะ รู้สึกเหมือนผมต้องทำขวานแล้วก็ตัดต้นไม้เพิ่ม โอเค ชึบ แต่ขวานเหล็กเลยจริงๆจะดีหรอไม่ดีหรอก เดี๋ยวนะ ผมต้องตัดต้นไม้ก่อนวะไอ้นั่นผมหมดแล้ว ไม้หมด โอ้โหดูดิ เฮ้ยมันจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาตีวิลเลเจอร์อะ ภาวนาให้เช้าให้เร็วที่สุดเลยตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวต้องทำขวานก่อนจะได้ ตัดต้นไม้ได้ไวขึ้น ชึบ เดี๋ยว ตั้งสติก่อนพ่อหนุ่ม สลับกันไปหมดเลยนี่ได้แล้วพุทธ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วเนี่ยผมต้องทำอาณาเขตอะ ปกคลุมตรงนี้ให้เป็น ฐานทัพชัยภูมิอันดีงามของเราไม่ให้ซอมบี้ย่างกลายเข้ามาทำอันตรายกับเราแล้วก็วิลเลเจอร์ทั้งหลาย นี่ไงมาแล้วไง โอเคฉันจะปกป้องนายเอง โอ้ เฮ้ยผมจะตายเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะมี อาหารอยู่ปะวะมีเบสอยู่กินก่อนก็ได้ค่อยปลูก เอาแค่พอประทังชีวิตได้ก่อนคืนนี้มันยากนะเพราะว่าผมเข้ามาเดียวมันก็เช้าแล้วอะไอ้มันก็มืดแล้วอะ คือมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ นี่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 อย่างน้อยก็ปิดไว้ไม่ให้มันเข้ามา แต่ว่ามันปิดไม่มิดไง อย่างน้อยทางน้ำมันก็ช้ากว่าทางนี้แล้ววะ โอเค เดี๋ยว รู้สึกว่าจะตีช้าเหลือเกินสำหรับ ขวานไม้ของเรา เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กนี่ทีเด็ดเลยเนี่ย เดี๋ยวโอเคนั่นจะโอเคนะสำหรับการ สร้างที่กำบัง ในช่วงแรก น่าจะช่วยป้องกันซอมบี้ได้ระดับนึงแหละ โอเค ก็รอให้เช้า โหแล้วมันก็จะพยายามจริงเนาะ ผมตัดต้นไม้ให้หมดก่อนเลยแล้วกันตอนนี้ แล้วค่อยขุดไปหาเหล็กที่ข้างล่าง แล้วก็หาหินหาพวกแร่อะไรเงี้ยมา อัปเกรด ยุทโธปกรณ์ของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีกอันนี้มีอยู่กันอยู่4คนใช่ไหมเหมือนจะตายไปคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณสักตี 3ได้หรือเปล่าแต่ตอนที่ผมเล่นนี่เป็นเวลาตี 5นะซึ่งผมชอบเล่นเวลาแล้วมันเงียบๆสงบดีแล้วจะลงน้ำไปจะตายไปนะพวกเนี้ยอยากไปหาเรือเหรอดูดิมันมองไปหาเรือกันอะ เรือมันไปไม่ได้แล้วเพื่อนมันจมไปแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างเรือใหม่ให้แล้วกันนะ พวกท่านโปรดรอก่อน แต่อีกคงจะนานแหละไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก โอเค อันนี้ก็ได้มา18ไม้ เดี๋ยวผมขุดนี่แล้วกัน ปึ๊บก่อนหน้านั้นทำนี่ก่อน pickaxe แล้วก็ทำเป็น แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ achievement เป็น time to mine หรือว่าเวลาแห่งการ ขุดมาถึงแล้วนั่นเอง นี่ฮะได้มาแล้ว shovel กับเดี๋ยวโชคดีนะที่เรายังมีดาบเหล็กในตอนแรกเลยทำให้ผมสามารถขับไล่พวก monster พวกนี้ออกไปได้อย่างง่ายดายแต่เดี๋ยวนะ ขอขุดก่อนละกัน ขุดลงไปข้างใต้นี่เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วล่ะในช่วงแรกๆเราไม่ต้องมานั่งทำบ้านเลยเราใช้ พื้นที่เป็นประโยชน์ อันนี้เป็นหินแล้วเหรอใช่ปะ เดี๋ยว นี่ ปึ๊บโอเค ผมมองไม่ค่อยเห็นว่า สีมันแปลกๆอ่ะ โอเคตรงนี้ก็เป็นหินอยู่ปะวะถ้างั้นผมขุดตรงนี้แล้วกัน เอ้ยต้องให้ทรายมันถล่มมา โอเคเดี๋ยวกลัวจะมืดกันเพราะว่า จอที่ผมเล่นอยู่กับจอที่เพื่อนๆดูกันมันอาจจะสีไม่เหมือนกันนะจอที่ผมเล่นมันจะสีสดกว่าทำให้มองเห็นอะไรง่ายกว่าส่วนที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่มันอาจจะโคตรมืดเลยแหละเพราะว่าผมก็เคยดูของผมเหมือนกันแหละ มันมืดมากนะเวลาที่ผมไม่ปักไฟไว้เนี่ยก็ผมก็เข้าใจแหละนี่จะพยายามปักให้ตลอดแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ได้หินมาแล้วเดี๋ยวผม หาหินไปสักนิดนึงก่อนเอ้ยเราเจอเหล็กด้วยครับผมแต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าจะตีไม่ได้มั้งต้องใช้ ที่ขุดหินตี โอเค นี่ผมได้หินมาทั้งหมด19ก้อนละ ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมาเร็วอย่างนี้น่ะจริงๆก็ช้าละ โอเค เรียบร้อย ต้องรักษาจำนวน NPC ให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้เฮ้ยเดี๋ยวมันหายไปไหนตัวนึงอ่ะ เมื่อกี้มี4ตัวไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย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  จมน้ำตายโดนตีตายเหรอ หายอ๋อตกใจหมดอยู่นี่อยู่นี่ลงมาแอบลงมาแอบแล้วผมเหมือนจะเห็นกล่องตัวนั้นด้วยผมก็ไม่รู้ว่าผมเก็บไปหรือยังนะ แต่ผมก็เพิ่งจะเห็นตะเกียะ โอเคโอ้ถ้าวิ่งเดี๋ยวหิวไม่เอาดีกว่า แต่มันวิ่งไปแล้วอะวิ่งบนน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำเร็ว ผมเก็บไปยังวะ อ๋อยังไม่ได้เก็บนี่หว่าเป็นทอช โอเค แล้วตอนนี้เหมือนจะ ประมาณตี 5ละใกล้เช้าละใกล้สว่างละซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาเดียวกับตอนที่ผมเล่นอยู่นี่เลย ข้างใต้มีกล่องร่วงไปหรือเปล่าไม่มีนะ โอเคตอนเช้าโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าหนีไปก่อนโอเค เดี๋ยวจัดการให้นี่ บังอาจมาก ที่กล้าย่างกลายเข้ามา บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ <laughs> ที่มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่หรอก โอเคเดี๋ยวผมได้ furnace แล้วผมก็ได้ achievement ใหม่แล้วเป็น Hot Topic เรียบร้อยผมก็เผานี่ก่อนเลยละกัน เนื้อไก่ของเรา เดี๋ยวผมต้องไปหาพวกนี่ด้วยวะเมล็ดพันธุ์มาปลูกข้าวนี่เช้าแล้ว แล้วก็ทำนี่ก่อน ที่ขุดหิน โอเคจะไปขุดเหล็กตรงนู้นได้ อ้อ กี่ก้อนอ๋อก้อนเดียวเองเหรออ๋อสองก้อนสองก้อน เอ้ยสามก้อนสามก้อน สามก้อน โอเคเอ้ยมีอีกมีอีกมีอีกมีเยอะเลยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเยอะมากเลยด้วยมีเพื่อนเต็มไปหมดเลยเหล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงเอฟเฟกต์แต่มันน่ากลัวมากนะ เฮ้ยเฮ้ย มีแอ่งน้ำเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าทะลุไปสู่มหาสมุทรเนี่ย ไม่หรอกมั้ง แค่นี้เอง เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมืดจังวะ แต่มันมืดมากจริงนะ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินคนเดินซึ่ง มีซอมบี้ขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่ามันเช้าแล้วนะ ถ้าซอมบี้ขึ้นมาผมน่าจะได้ยินเสียง ซอมบี้เอ้ยมีชื่อด้วยบิว เสียงซอมบี้มันโดนไฟเผาเอ้ย อ๋อตะกี้ไฟสะท้อนคิดว่าตาแมงมุม ตกใจหมดเฮ้ยแล้วน้ำมันมาจากไหนวะ เฮ้ยน้ำมันมาได้ไงอ่ะทั้งที่มันไม่มีทางออกอ่ะหรือว่ามีแต่ผมไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมกัน เฮ้ยนี่ไงมีเมล็ดพันธุ์นี่หว่าลืมเลย น้ำมาจากไหนวะ อยู่ข้างใต้นี่อยู่แล้วเหรอ ผมอุดมันก่อนละกัน โอเค ช่วยได้ปะช่วยได้ดิ ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมเหมือนเจอน้ำมันมาจากทางนี้นะ เนี่ยโอเคผมรู้ต้นตอละ งั้นผมก็เก็บกักน้ำไว้แล้วกันเผื่อว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อ่ะแล้วลงมาเป็นฐานทัพของ ABC เลย โอเค แต่ผมว่าผมจะ ตัดต้นไม้สักหน่อยแล้วนี่ไงตายทันทีเลย ตอนนี้ก็เช้าละ โอเคจะได้แบบไม่บดบังทิวทัศน์ของเราโอ้แต่แดดร้อนมากเลย จับตามาก เฮ้ยแล้วผมจะใช้นี่ตีทำไมวะเนี่ย เวลาตีมันพอๆกันนะแต่ว่ามันจะเสียค่าความคงทนด้วย แต่มันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนี่หว่าเพราะฉะนั้นผมก็โยนเข้าไปเลย นี่โยนเข้าไปเลยนี่ <laughs> เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เผาเหล็กของเราต่อเลยก็ใส่ถ่านเข้าไป ถ่านนี่ถ่านนะไม่ใช่ถ่านไฟฉายอะไรกันนะ โอเคครับผมก็วันนี้ผมก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอารัมพโหดไปพอสมควรละ แล้วก็ได้ achievement มาทั้งหมดเท่าไหร่เกียน โหแล้วมีแต่แขนงเยอะมากเลย ได้มา เยอะนะเยอะนะก็ไว้เจอกันต่อ part หน้าแล้วกันนะครับไว้ผมจะมาเล่นต่อนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ไว้เยอะๆนะครับไว้จะมาทำต่อให้เร็วที่สุดนะอ๋อแล้วมีฝนตกด้วยก่อนที่จะจากลากันไปแต่ว่า คบเพลิงยังไม่หายดับเลยก็ bye bye ครับลาก่อยไปจ้าไปจ้า bye bye ยูฮู